บัดนี้วันที่9มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้าในนุบรุจจันขอยขอถวายเสียงสวดส,สาธยายพระสูตรพระบรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาต่างาบูชาและอาจารย์บูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขะ พยัญชนะด้บทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาธม,มันตาจาักวาเลสุอัตตาลาคาฉันตุเทวดาสัตธรมมังุนิลาชาส,สุนาตสุสักขโมกะทังสักเกฆาเมพเจลุเปคิริิกัสตั เล๋จนทะเลคือวิมานีติเปลัติจักข้ามีตะลวันนะคะหันเีเขหาวุตุมิเกเตปุมมาจายันตุเทวาจาระตะลวิสเมยขะากะนัมปนาคาติดตันใจตันเนี่ยังมุนีวราวจฉันังสาเดวุมิตรณตุตุธรรมตุนักาโลอาญามัตันตาธรรมตุนักาโลอาญามัตันตาธรรมตุนักาโลอาญามัตันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธั 2, you, งอภิ ier, ออ squishy, อพุชยามิอิมินาสกาเลนะทำมาไอภิพุชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิพุชยามิเอรังสมาตมดุพระวัตพุทธังพระวัตตังอภิวาเทมิสวาคัตโตพระกวัตตานมุตมังนนมัสสามิบทที่สี่บทส่วนนมัสการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะระโตระโตสมาัมุตัสะนโมตัสสะภะะวโตระโตสมาัมุตตัสะนโมตัสสะภะะโตระโตสมาัมุะสะที่หาบทสวดไตรสรณัคมปาถะพุทธังสรณักชาิธรรมสรณักชาิมังฆังสรณักชามิมตเตียมปีพุทธังสรณักชามิตเตียมปีธรรมสรณักชามิตเตียมปีสังฆังสรณักชาิมีตัดเยียมปีพุทธังสรณักชาิมตัดเียมปีธรรมสรณักชาิตัดเียมปีสังฆังสรณักชาิม บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสารนังอัญญงบุตโธเมสารนังวังเอเซนะสัจจาวเชนะโสติเมหนตูสัพพทานาติเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวังเอเซนะสัจจาวเชนาโสติเมหนตูสัพพทานาติเมสารนังอัญญงสังคมเมสารนังวังเอเซนะสัจจาวเชนะโสติเมหนตูสัพพทาน บที่เจพุทธานุสติอิติิโตปะกวาลังสัมมาธัมพุทโววิชาจาระตะธรมโนตุโตโลกวิถุโนตโลปุริสธรรมมาซาระติตาตาเจวะมุนทัานาปุโตปะวาติ บทที่ปธรรมานุสติสวัสดิ์ตัวประกามงสนิทิโกอกาลิกโกเอหิปโกปะนิกโกปะจัตตังเวทิสโพวินยุหิติบที่าสังขานุสติสุปฏิปันโนพะว่าตเท้าโกยุปฏิปันโนพะว่าตัเทตั้งโกยยะปฏิปันโนพระว่าตัวเทโตั้งโกทม่จิปฏิปันโนพระว่าตัวเท้โั้งโกยาติทางจัตตารีปุริสยุกานิอัตถาปุริสภุายะตัภะวโตเทวะกัตโกอังเนยโยปะหุเนยโยตะจิเนยโยอจฉลิกลานีโย อนุตังมุญญเกตังโลกะชาติบทที่สิบรัดนสุรยานีทะภูตานิสัมมะปานิอุมมานิวายานิวะอันตะลิเขเวสเพพุภูตาสุมานาสะวันตุสัโกปิสักสัคจสุนันตุ พาสิตังตัสมาติอูทานิสาเมกะสัพเพเมตังกะระกะโลธามานุสิตาปะชายะทิวากะละโตจะัหะรันติเยพอลิงตัตมาหิเนลกะ ท่าัปปะมะเตมะตายังยังกินจิวัดทางอิธาวาหุังวาจัดเคสุวายังรัตนังอปะอันนี้งอะโนถังจักมังอาทิตตถาคตนะ อิตามปีพุทธทาราตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุกายังวิลาคังอะมาตังปานีตังยทะอัตชะคาสักกายะมุนีสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมหินะสามัตถิกินจิ ทำปิดทำเมรลรัตะนังปัิตังเอเตนสัจเจนะสวัติโหตุยมท,ทะเตโตปาลิวันนตีสุจิริตมาทิมา นัตตะลิกันยะมาหุสมาธินาเตนาสาะสัมมาสะมโมนวะวิรัตวิจาติอิทัมปิรัมเมราชานังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุตุ เยปุกลาอัตระตะปังปัสสตาคัตตาลิเอเตนิสยุคานิฮุติเตทักกินายาสุทัตตสาสัสสัสาวกาเอเฟสุส ินราหิมาหับอัลลาหิอิธรรมปิสังเครัตนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสวุวัติโุตุเยสุ ปยุตามานาสาตบเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสนัมิเตปติดปัตตาอามะตังพิไคยหะรัฐามุ นาเนปุธิงพุชามานาอิตัมปิตังเคลตะ,ะนังปะเตังเอเณนาสัจเจนาตุวติโหตุจะยินทะขิโลปะทะวิงสิโตสิยาอะสุปาวาเตภิ อาสัม,รรมปะกมิโยอัดชูปังสัปุทธิตังนิสังวะธามิโยอัดทิจะสัจจานิเอเวจะปัสสติปิธรรมปิสังเคระตังอะมีทางเอเทนะสัจเจนะสวัทติโหนตุ เยอริยาสัจจานิวิภาพตัญีคัมพีรปัญเยนะสุเทศิทาตานิกินจาปิเตหติปุส si ัพปัตมานะเยภาวังอัตา มาภะทิยันติอิทัมปีสังเคราธนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหุนตุสหาวัสะทัสนาอยยมปทายะปยาสุธรรมมาชาหิตาพะวันติปักายะ สิวิกจิกินชิฉันจะสีสับพตังวาบิยาทัสทิกินจิจะตูวหัปายาเยหิปปิปปามุตโตจะชาจาจาิตผานะ เนปอะปะโปกาตุงอิทัมปิสังเกตุสันนังปานีตังเอเจนะสัจเจนะวัววิหนตุก <c oughs> <c oughs> ิจาปิโสกรัรมมังปะโลติปะปาปะกังกาเยนะวาจาสุว ท่าเอตตาวะตาวะอภปโธโสตสะตตาอิะตายะอภปพพตาอิตาปัสสะบุตตาอิรัมปิสังเกตตานังปณิตัง

นิพพานาคามิงปาละมังหิตายะอัมมังปิพุทเทอาตนงปะน,นีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโลวะลัวะลัญยูจะวะละโธวะลาหะโลอนุตตะโลธรรมเมวะ ลังอาเทสัตยิยิธรทำปิพุทธเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนังปุลานังนาวังนาติสัมภาวังวิพัตตัติตายติเก พวันตะมิงเตขีนาปีชาอาวิลุนหิสันธานีพันติพีราชายัมปะทีโปอาธิมอาธรรมปิสังเครสนางปานิตังเอเตนาสัจเจนาสุวัจิโหตุยานีทะพูตานิสรรมา ตาตานิบุม,มานิวายานิวาอันตะดิเกยะตถาคตัาาางเท е วะมนุสะปูชิตังพุทธังนะมังสามาสุตวติวโหตุ ยาทีนะภูตานิสัมมาคะตาณิขุม,มานิวายานิวาอันตะลิกเกะตถาคตังเทวมนุษสะปูชิตาธรรมังนามัสสามะสุวัติหุนตุยาณีทะภูตานิสัมมาตานิ ปุมมานิพายานิอันตะฤิเขตถาคตังเทวะมะนุสสะปูชิตังอังเคตังคังนะมัสสามะสุวัชิโหตุโอทิทิเป็นอาตานาติยะปะลิตพบาลูกาวิมุตโตสัพะ สันตาปะวะจิโตสัพพะเวลามะติกันโตนิพุตโตจะตุวะังภาวังจะปิติโยวิวัจจันตุตับพะโลวินาตสตุมาเตชะวันวัตวันตลาโยสุขีติคาโยโกภาวะ อาภิวลัลนาซีนิลิสานิจาวุธาปาจายาโนจัตมาโลซามาวัตันจิอายุวนโนสุขังอาลัง